สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 กับดิฉันค่ะ นางสาวชนพิษเงินฉลาด วันนี้สภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยนะเรามาเริ่มตรวจสอบสภาพอากาศกันได้เลยค่ะนะเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นค่ะเวลา 1 นาฬิกาบริเวณความกดอากาศสูงค่ะหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะคะยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีอากาศร้อนอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองหรือลมกระโชกแรงได้ในบางแห่งเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าลืมระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงเป็นลมตะวันออกค่ะซึ่งลักษณะแบบนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนอยู่ในหลายพื้นที่นะคะระมัดระวังกันด้วยสำหรับชาวภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริชนิด IR เวลา 8:20 น.ค่ะตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะซึ่งกลุ่มเมฆบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้เป็นกลุ่มเมฆที่พัฒนาตัวเองเป็นฝนแล้วนะคะแล้วก็กำลังตกอยู่ค่ะส่วนบริเวณอื่นๆนะคะก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นฝนมากขึ้นได้ต่อไปค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลา 8:30 น.ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางค่ะปกคลุมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีโดยกลุ่มฝนดังกล่าวนะคะจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่ะเข้าหาฝั่งแล้วก็เข้าปกคลุมพื้นที่มากขึ้นในระยะต่อไป เรดาร์สิงห์พาเวลา 8:30 น.ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็สงขลานะคะโดยมีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงกำลังแรงนะคะอยู่ในอ่าวไทยค่ะด้านหน้าของจังหวัดสงขลาปัตตานีและนราธิวาสแนวโน้มของกลุ่มฝนดังกล่าวนี้นะคะจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกและเข้ามาปกคลุมบริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาปัตตานีและนราธิวาสในระยะต่อไป รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 35.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 22.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานปริมาณน้ำฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะคะเมื่อวานนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะกระจายตัวค่ะโดยมีฝนมากที่สุดนะคะวัดได้ 22.2 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเท่าเทียมกันเลยค่ะ40%ของพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ระหว่าง 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 32-35 องศาเซลเซียสค่ะยังไงนะคะต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองหรือลมกระโชกแรงด้วยนะคะในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมในทะเลค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ชาวเรือและก็ชาวประมงขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ส่วนใครที่จะไปท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงจากฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ รวมถึงลมกระโชกแรงที่อาจจะมีได้เมื่อมีฝนฟ้าคะนองเคลื่อนมาค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง มีการสะสมของฝุ่น PM 2.5 น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ด้วย ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วย วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน